สวัสดีครับ และนี่คือ HYPERX Cloud EarBuds นะครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ HYPERX ที่ออกมาเลยนะครับ พอผมเห็นปุ๊บผมก็เป็นสาวก HYPERX อยู่แล้วก็เลยรีบเอามาใช้เลยนะครับ ไปซื้อมา ตัวนี้เนี่ยมีปลั๊กอินอยู่ที่ สามจุดห้า มิลลิเมตร นะครับ แล้วก็สามารถได้ทั้งใช้ได้ทั้ง พี ซี Console แล้วก็ Mobile นะครับ มี warranty อยู่ที่ สอง ปีนะครับ ตัวนี้มีทั้งสีเหลืองแล้วก็สีแดง แล้วก็มีไมโครโฟนอยู่ในตัว แล้วก็มีของแถมมาเป็น earbud ให้ปรับขนาดได้ทั้งหมด สาม ระดับ เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในเป็นยังไงกันนะครับ บอกเลยนะครับว่าทำมาดีมากครับ ตัวเก็บเนี่ยเป็นเรียกว่าอะไรฮะ หนังสังเคราะห์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันแบบมัน smooth มือมากนะครับ แล้วก็จะปักไว้เลยว่า HYPERX นะครับ HYPERX ทีนี้เรามาลองแกะกันดูครับ ดีไปหมดนะครับ เจ้าตัวนี้ได้มีทั้งหมด สอง สีนะครับ ก็คือสีเหลืองกับสีแดงนะครับ ตัวที่ผมซื้อมาก็เป็นสีเหลืองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นสายแบนนะครับ ปกติแล้วเวลาเราใช้ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ หูฟังเนี่ยมันจะเป็นสายกลมนะครับ แต่สายแบนเนี่ยมันจะดีกว่าตรงที่ว่ามันขาดยากนะครับ มันเหนียวกว่า แล้วก็เนี่ยครับเป็นวัสดุดีเลยนะ ตรงที่บอกว่ามีไมโครโฟนในตัวนะครับ HYPERX เหมือนกัน แล้วก็ตัวหูนะครับก็สลักไว้เลย เวลาคุณไปใส่ข้างนอกก็จะรู้เลยว่ามันเป็นของแบรนด์ HYPERX นะครับ แล้วตัวที่สำคัญที่สุดที่ผมบอกก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยจะแถมมานะครับ เป็นตัว earbud ที่สามารถปรับขนาดได้ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับ แล้วแต่ หูของเราเลยว่าหูเราขนาดไหนนะครับ ซึ่งมันสามารถถอดอย่างนี้ได้เลยนะครับ เนี่ย นะครับ ข้างในก็เป็นตัวไมค์เลยนะครับ ซึ่งเป็นหูฟัง เออเป็นตัวลำโพงเลยนะครับ ซึ่งมันมันมันดีมากครับ ตัวนี้เป็นซิลิโคนที่ผมบอกเลยว่าใส่นานๆเนี่ยไม่เจ็บหูนะครับ ปกติเวลาเราใส่มันจะไม่มีตัวหูฟังเนี่ยมันจะไม่มียางใช่ไหมฮะ มันจะแบบมันจะแข็งติดหู แต่ว่าตัวนี้เนี่ยทำมันได้นุ่มมากเลยนะ ลองไปซื้อมาใช้ดูได้ แต่ผมบอกเลยว่าดีในตัวแพคเกจจิ้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันดีกว่านะครับว่ามันจะเบสหนักหูขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกับเกมแนวยิงๆแล้วกัน เพราะว่าถ้าเอามาเล่นเกมเนี่ยเราต้องรู้อยู่แล้วว่าซ้ายขวามาทางไหนนะครับ หูซ้ายหูขวามันออกดีแค่ไหน เดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับผมกับ HYPERX Cloud EarBuds ตัวนี้ครับ เอาล่ะ เราถึงเวลาสำหรับการทดสอบเจ้า HYPERX Cloud EarBuds ตัวนี้แล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ทำออกมาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ แล้วผมก็จะ test กับเจ้าเกม Sussex Man นะครับ เป็นเกมที่ยิงปืนโดยเฉพาะนะครับ ดังนั้นหูฟังเนี่ย ถ้าไม่ดีจริงเสียงซ้ายเสียงขวา เสียงการเดินทุกอย่างไม่ได้ยินนะครับ แต่ผมจะ test ดูมันได้ยินมากแค่ไหนนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นโหมดฝึกซ้อมนะครับ ซึ่งเป็น สิบสอง สิบสอง นะครับ อันนี้ผมใส่หูฟังไปแล้วผมจะไม่ได้ยินเสียงโลกภายนอกเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ที่ผมบอกว่ามันเป็นซิลิโคนที่แบบนิ่มมากนะครับ เวลาเราใส่หูฟังปกติแล้วมันจะเจ็บใช่ไหม แต่ตัวนี้คือมันเข้าไปอย่างนี้เลยครับ มันอินเข้าไปอย่างนี้เลยครับ บิดแล้วเข้าไปเลยครับ คือมันไม่เจ็บหูนะครับ แล้วมันมีสามขนาดนะครับ แล้วแต่หูคุณเลยว่ามันใหญ่แค่ไหนนะ แล้วคุณดูแพคเกจจิ้งเขานะครับ เป็นตรา HyperX แบบเท่มากนะครับ ใครชอบสีแดงก็ดูสีแดงได้นะครับ มีสีเหลืองกับสีแดงนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับ แล้วก็เปิดไมค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดไมค์คุยกับเพื่อนหน่อย ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินผมไหม ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมครับ อ๋อ เสียงผมชัดไหมครับ อ๋อ ตายตายอ๋อ แสดงว่าได้ยินนะครับ โอเค โอเค ถือว่าได้ยินชัดเจนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองลองไปยิงกันดูฮะ คือเนี่ยเสียงเดินเสียงอะไรชัดมากเลยครับ มีคนเดินอยู่รอบๆตัวผมนะครับ แล้วเสียงเดินซ้ายขวามันออกชัดมากๆครับ ดังนั้นใครที่เล่นเกมแนวแบบว่า เอฟ พี เอส เนี่ยหรือว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แค่ เอฟ พี เอส หรอกครับ โมบ้ามันก็เล่นได้ครับ เสียงชัดๆอย่างนี้คือมันมากนะครับ เริ่มเกมแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะถ่าย in game ให้ดูนะครับว่า เสียงมันชัดแค่ไหนนะครับ
อันนี้คือผมไม่เจอใครเลยนะ แต่เสียงเดินเสียงเท้าชัดมากครับ อ๋อผมเจอคนแล้วผมเจอคนแล้ว นั่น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  โอ้โหแน่นมากครับ กดแบบหมดแม็ก อ้ายมัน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  หูฟังดีแล้วเราก็เล่นเกมมันครับ ถือว่าคุ้มมากนะครับ กับราคาแค่ พันนิดๆนะครับ แลกกับเสียงขนาดนี้นะครับ คุ้มมากผมพูดเลยคุ้มมาก ใครยังไม่โดนนะครับสำหรับ HyperX Cloud EarBuds เนี่ยผมบอกเลยต้องไปโดนแล้วนะ เนี่ยผมได้ยินเสียงปืนครับ ชัดมากคือมันไกลมากเลยนะ คุณเห็นปะปกติแล้วเวลามีเสียงยิงปืนนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะต้องมีตัววงขึ้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่เห็นวงเลย แต่ผมเห็นบอกได้ยินเสียงปืนแล้ว นี่นี่นี่คือเห็นปะผมเห็นปุ๊บผมรู้เลยว่าเสียงมันมาจากไหน เพราะเสียงมันชัดมากครับ ซ้ายขวามันชัดมาก ไกลละไกลละไกลละ อยู่ตรงนี้แหละ Charging Charging โอ้เหมือนใกล้นะครับ แต่ว่าคือ เสียงมาไกลมากครับ โอ้อยู่ตรงนู้นนะ ไม่มีครับ ไม่โดน <laughs> ไม่โดน ว้าว โอ้โหตาย <laughs> โอเค ผมว่าเรา test กันประมาณเท่านี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าใครยังไม่หยิบเจ้าตัวนี้มานะครับ คุณต้องไปซื้อแล้วแหละนะครับ เจ้า HyperX Cloud EarBuds นะครับ สามารถซื้อได้ตาม Lazada Shopee แล้วก็ เอ้ยอ้าย ตามช็อปทั่วไปนะครับ ตอนนี้ผมต้องไปลุยต่อแล้ว เพราะผมใส่หูฟังแล้วผมไม่รับรู้เสียงโลกภายนอกเลยครับ ราคาไม่แรงนะครับ มีทั้งสีเหลืองสีแดง แล้วก็ ตอนเนี้ยผมต้องไปจริงๆละ เจอกันใหม่กับการรีวิวครั้งหน้าครับ ใครอยากให้รีวิวอะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับ หรือว่าสปอนเซอร์อยากเข้าก็เรียนเชิญครับ ยินดีครับที่จะได้แนะนำ จ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย